นี่ เสร็จจนได้เป็นไง รู้พะเนียดเหรอเป็นไง
มาทีแรกนะครับ มาใช้ขันขันครับนี่นะครับ บินมานะครับใส่เจ้าสองนะครับผม ดูลายแข้งครับ สวยครับผม
นี่ครับหน้าตาเมื่อกี้ผมซูมเข้าไปด้วยนะครับหน้าตัวมันเต็มๆนะครับนี่ครับ อ้วนตุกปุกเลยเห็นไงเสร็จจนได้ครับผม ครับสวัสดีครับสวัสดี FC และอาจารย์ทุกท่านที่ชื่นชอบในการต่อนกเขาใหญ่นะครับผมอยู่กับผมสายદ્านกเขาใหญ่กับด้านหลังเจ้าฮาร์ดครับผม
สวัสดีครับ
ทริปวันที่2ของ สัปดาห์นี้ครับผม2วัน1คืนวันนี้เป็นวันที่2นะครับ เดี๋ยวมีเวลาประมาณถึง9โมงครับผมเล่นประมาณสัก3ชั่วโมงก็กลับแล้วครับผมเพราะแดดมันร้อน ร้อนเร็วครับผม
ใครว่าแดดเย็น
<laughs> แดดร้อนเร็วนกเงียบ แล้วก็ไม่ค่อยสู้นกต่อแล้วครับผมไม่ค่อยสนใจแล้ว พอได้เวลานี้เงียบหมดทุกตัว หลังจากที่เมื่อวานนี้ได้มา1แต้มนะครับผม เป็นตัว เสียงเล็กคมแล้วก็
ตัวหมายไหม ใช่ตัวหมายไหม
เรียกคำคูคำก็เป็นตัวที่ของดีบริเวณนี้ครับผมนกมันดุมี2ตัวเป็นตัว คูก้อมกับตัวนี้ แต่ไอตัวคูก้อมเนี่ย บินมาแล้วนะครับผมเมื่อวานบินมาแล้วก็ เหยียบปลายคอนแล้วเหมือนเป็นนกรู้ตกใจครับผมเหยียบปุ๊บดีดออกเลย แม่ น่าจะ นกรู้จริงๆนกบริเวณนี้แล้วเมื่อวานนี้ มาบริเวณนี้นะครับ แล้วถามคนที่ อยู่ในไร่ตรงนี้ครับผมเขาบอกว่าบริเวณเนี้ยมีคนมาต่อทั้งมอไซค์ทั้งรถกระบะ มาบ่อยมาประจำครับ มีหน้าเป็นอย่างที่คิดจริงๆว่านกแถวเนี้ยเป็นนกรู้กินยากเหนียว แม่ ถูกต่อจริงๆครับผมไปตรงไหนถามนี่เจอต่อทุกที่ครับ คน บอกนี่เจอแบบนี้ทุกครั้งเลยครับผมรถมอไซค์รถกระบะ ไม่มีตรงไหนที่ไม่มีต่อครับเวลาไปเนี่ย ไปทุกซอยจริง คนเล่นนก ก็คือถ้าได้นี่ก็ เป็นจังหวะ เป็นดวงที่ได้แล้วกันนะครับผมเพราะว่านกมันเหนียวนกมันรู้ อย่างดีที่ทริปนี้ ยังมีแต้มครับผม นี่ครับเดี๋ยววันนี้เช้าๆเนี่ยมาใส่บริเวณที่เดิมครับผม เดี๋ยวมาลอง ตามไอ้เจ้าคูก้อมดู ซึ่งเมื่อวานคูก้อมไม่ได้ตัวไปแต่ตัวคูก้อมนี่ จะก้อมนี่ประมาณสักคำที่6 7 8 9นะครับผม คือคูแล้วเขาคูเร็วนะครับผมคูเร็วคูถี่ ยังกับนกลูกผสมเลยครับผมเหมือนนกลูกผสมเลย ต้องมีเชื้อแน่นอนครับผม แต่เวลาขันโยนขัน เรียกเนี่ยปกติดีแล้วมีคารมครับผม แล้วที่สำคัญดุ นกบริเวณที่บริเวณเนี้ยที่ต่อได้นะครับผมมีดุ2ตัวคือเจ้าคูก้อมกับตัวนี้ที่มาใส่เมื่อวาน ที่แบบไล่ตีนกตัวอื่นเลยครับ เก็บมาได้1ตัวแล้วก็เหลือเจ้าคูก้อมครับผม เดี๋ยวเช้านี้ มาลุ้นด้วยกันครับผมว่านกบริเวณนี้ จะเก็บมาได้สักแต้มหรือเปล่านะครับผม จะมีแต้มวันที่2ของทริปนี้หรือเปล่าติดตามกันครับผมคูก้อมตัวไม้ เข้ารวมแล้วครับอยู่บนยอดครับผม เสียงนี้เลยครับ แล้วดุแบบนี้ ตัวหมายตัวคูก้อมเมื่อวานเลยครับผมเดี๋ยวมาลุ้นกันครับจะเข้าไกลพะเนียดไหม เอาละครับ เสร็จต่อดินจนได้ครับผมนี่นะครับ นกรู้พะเนียดมันต้องเจอต่อดินครับผม <laughs> เอาเจ้าสองขึ้นแล้วให้มันดึงคูก้อมมานะครับผม นี่ครับพอมัน ให้เจ้าสองมันดึงเมื่อกี้มาเข้ามาแล้วครับเข้ามาหาไอ้สองแล้วก็บินออกไปไล่คูนก อยู่บริเวณต้นข้างๆครับ แล้วเขาก็กลับมานี่ครับ นกรู้พะเนียดต้องเจอต่อดินแบบนี้แล้วครับผม เสร็จมาจนได้ครับผม นี่ครับ นกมันดุนะครับผม
ไม่รอดนะผม
นี่ ดูหน้าตาครับผม ก็หมายตัวเมื่อวานครับ นี่ เสร็จจนได้เป็นไง รู้พะเนียดเหรอเป็นไง
มาทีแรกนะครับ มาใช้ขันขันครับนี่นะครับ บินมานะครับใส่เจ้าสองนะครับผม แล้วก็มีตัวหนึ่งลง
สู้เจ้าสอง
บินตามนะครับไปคูครับไปเกาะกิ่งนู้นครับมหาชัยดึงครับ ลงดินครับ ลงดินเลย
นี่ครับเข้าไอ้สองได้มาสู้ไก่สองได้พักหนึ่งครับแล้วเขาไปขู่นกป่าแล้วก็กลับมาเนี่ยเกาะข้างๆครับผม นี่ครับ
ครูก้อมครับผมมีครูก้อมในคลิปให้ได้ยินด้วยนะครับ หนึ่งคำ
ใช่ไหม
น่าจะหลุดหนึ่งคำ
เพราะว่า
มันคูมายาวๆปุ๊บมันหลุด
มันจะออกตอนท้ายๆยาวๆครับผมมันไม่ได้ออกตอนต้น
ครับผม
นี่ครับ
ติดนิ้วนะครับ
ตัวหมายอีกหนึ่งตัวครับผมสำเร็จครับผม
และแล้วแมวครับทริปนี้
ตัวหมายบริเวณ
ไม่ได้คิดจะได้ตัวนี้นะครับ เพราะเห็นตัวอื่นลงมานะครับ โอ้โห ดูลายแข้งครับ สวยครับผม
นี่ครับหน้าตาเมื่อกี้ผมซูมเข้าไปด้วยนะครับหน้าตัวมันเต็มๆนะครับนี่ครับ อ้วนตุกปุกเลยเห็นไงเสร็จจนได้ครับผม
<laughs>
นกตัวนี้มีคาลมนะครับผมเพราะว่าตอนที่เขาไปสู้นกป่าตัวนู้นเขาเปิดคาลมอยู่ เนี่ย
ต้องรีบเก็บ
แล้วก็เก็บตัวไม้มาได้อีกหนึ่งตัวครับผม
ตีไข่แตกได้ ไม่ได้คิดว่าเป็นตัวไม้นะครับตัวนี้
นกบริเวณนี้มีดูก็2ตัวนี้แหละครับผมสรุปแล้วทริปนี้เก็บ2ตัวไม้บริเวณนี้เอาไปจนได้ครับ
ไม่แห้วแล้วครับไม่แห้วแล้ว
จากความรู้สึกผมนะ ผมว่านกตัวเนี้ย คนที่เขาเคยมาต่อนะครับผมเขาเอาไม่ได้เพราะมันเป็นน
เอาไม่ได้เพราะตัวนี้เป็นนกรู้พะเนียดครับ
กรู้พะเนี่ยครับผมเพราะว่าเมื่อวานตอนที่มันเข้าหาไอ้สองอ่ะมันบินไปเหยียบคอนครับ พอบินไปเหยียบคอนปุ๊บแล้วดีดออกเลย ต้องนกรู้พะเนียดแน่นอนเพราะว่าคนที่เขาทำไร่อยู่บริเวณนู้นเขาก็บอกอยู่ว่ามีคนขี่มอไซค์และรถ ปิกอัพตามมาต่อบริเวณนี้แถวเนี้ย บ่อยและเยอะครับผมนี่ครับ เจอแผนเดิมครับเอานกมันเนียนล่อมา นี่
พอละเดี๋ยวค่อยถ่ายคลิป
เอาละครับแล้วก็เก็บมาอีกหนึ่งแต้มครับผม
ไม่แห้วครับไม่แห้ว
ทริปนี้ตอนนี้คนละหนึ่งแต้มครับผม แดดออกเร็วมากครับผมยังไม่7 โมงนะครับนู่นครับแดดเริ่มพ้นแล้วครับผม มีเวลา น้อยครับเดี๋ยวมา
แรงมาก
เปลี่ยนหมายครับผม นู่นครับเจ้าฮาร์ดไปตามตัวหมาย คาลมควงที่สู้กับเจ้าก้าวนานมากครับครั้งที่แล้วนะครับ นี่ครับ แต่น่าจะยังไม่ได้ตัวครับผมแล้วก็จะมีนก ตัวเหนียวเหนียวอยู่ตัวหนึ่งครั้งที่แล้วที่ผมใส่นะครับนุ่นไปขันอยู่ตรงนู้นครับนกแถวนี้รู้พะเนียดจัด รู้จริงๆครับผมเพราะว่าบริเวณนี้มีคนมาเล่นครับผม นี่ครับแล้วก็นุ่นครับเอาจะสองใส่ ต้นนู้นครับผม ตอนนี้7:30แดดโคตรร้อนเลยครับ ร้อนเร็วมาก แล้วนกป่านี้เงียบไวมากครับผม โอ้โห เงียบกริบ ด้านหลังด้านนู้นคือตัวที่ได้แต้มคนละแต้มกับเจ้าฮาร์ดนะครับผมตัวหมายของดีอยู่ทางด้านหลังป่านะครับผมด้านนั้นนกป่าเงียบหมดครับผม เลยเดินอ้อมมาทางด้านนี้ ตัวหมายบินไปทางนู้นครับ เราไม่กลับมา นกรู้พะเนียดเหมือนกันพวกเนี้ย แม่มีแต่ของเหนียวๆครับบริเวณนี้คนต่อ นะครับไปตามเจ้าหมายครับนู่นทางนู้นครับ
นกตัวนี้รู้ ต้องเป็นจังหวะครับผมเพราะว่าตอนขับรถมาได้ยินเสียงขันนะครับ พอนกดินไปใส่ครับ บินหายไปไหนไม่รู้ไม่มาเลย
ซึ่งครั้งที่แล้วนี่ก็เหนียวครับเกาะอยู่กิ่งเดียว
คือนกตัวนี้ยังไม่รู้ครับว่าถ้าเจอนกดินจะลงหรือเปล่านะครับแต่พะเนียดนี่ อยู่ระดับห่างอ่ะ
ไม่ต้องมาครับพะเนียดไม่ต้องมา
ไม่ต้องมาพะเนียดไม่ต้องมาอยู่ต้นเดียวกันครับ แต่ไม่เข้าครับ
แม่เสียดายเอาต่อดินมานะครับวันนี้จะได้รู้ว่าต่อดินเก็บไม่ได้พะเนียดเก็บไม่ได้
คือที่มันโล่งด้วยครับพอที่โล่งปุ๊บมันเป็นต้นเดียวที่อาศัยจังหวะที่ อาศัยนกบินเข้าอะครับเพราะว่านกดินเนี่ยเวลามันขันน่ะมันจะไม่กระจายไปไหนเพราะว่าที่มันโล่งครับมันจะได้ยินแค่ ใกล้ๆครับ คือเมื่อวานเอานกพะเนียดใส่ก็สู้กันกับนกต่อดิน นกตัวนี้บินมาปุ๊บเห็นผมบินหายไปเลยครับไม่มาเลย
นี่ครับ ไปเจอคนซะก่อนครับ
น่าจะรู้จัดมากนกตัวนี้ครับระแวงด้วยครับระแวงด้วย
พะเนียดนี่น่าจะตามบ่อยครับเพราะว่ามันอยู่ติดถนนนะครับผม
ใช่ มันอยู่ติดถนนแล้วก็เป็นต้นไม้ต้นเดียวนะครับ
ใช่
แต่นกตัวนี้ผม การันตี รู้ 100%
รู้พะเนียด 100% ครับแต่อยากรู้ว่าถ้าเจอต่อดิน
เนี่ยครับ
มันจะรู้หรือเปล่าแค่อยากรู้แค่นี้นะครับผม
ตอนนี้ยังชั่งใจว่าถ้าต่อดินจะลงหรือเปล่า นะครับหรือว่าถ้าลงแล้วอยู่ไกลๆนะครับจบเลย จบเลยครับนกตัวนี้
แม่ ยังคาใจอยู่ครับยัง
ยังคาใจอยู่
มีครั้งต่อไปแน่นอนครับผมต้องมีครั้งต่อไปครับ ชัวร์ต้องให้รู้ครับว่าต่อดินยังเก็บไม่ได้อะ
ใช่ครับต้องพยายามมีครั้งต่อไปครับผม
เดี๋ยวมา ครั้งหน้าครับผม มีแน่นอนครับผมบริเวณเนี้ย ของดีแต่ถ้ารู้พะเนี่ยต้องเอาต่อดินมาลองให้มันรู้จ่าๆไปเลยครับผม ติดตามตอนต่อไปครับผม
ครับผมติดตามต่อครับ จะใส่หรือไม่ใส่
เอาละครับมาถึงน่าจะเป็นไม้สุดท้ายครับผม อันนี้เป็นไม้ใหม่ไม่เคยมานะครับนี่ครับบริเวณโดยรอบ เดี๋ยวให้ดูบริเวณโดยรอบก่อนนะครับผม แต่มาตอนนี้แดดมันร้อนแล้วครับ ไม่รู้ว่า มีนกป่าหรือเปล่า
ดูจากทำเลแล้วนะครับ
แต่ทำเลดีครับทำเลดี
ดูจากทำเลแล้วนะครับตรงนี้เหมาะสร้างบ้านมากครับ สร้างบ้านแล้วมองแบบสวยมากครับ
ลานกว้างมากครับผมวิวดีครับผม
ใช่ตรงนี้เหมาะสร้างบ้านมากเลยครับตรงนี้
โอ้โห แต่อย่างว่ามาตอนสายครับถ้ามาตอนเช้าน่าจะมีนกเพราะว่ามันเป็นภูเขาต้นเตี้ยๆเตี้ยๆเต็มไปหมดเลย วิวดีทำเลดีครับนี่ครับเป็นไร่ สับปะรดนะครับโอ้โห เดี๋ยวต้องหาที่ใส่นกก่อนครับ ช่วง9:30ครับ แดดร้อนแดดร้อนมากครับผม นกต่อขันนกป่าก็มีขันนะครับผม แต่ไม่ยอมลงจากเขาครับผมนี่ครับ อยู่ด้านเนี้ยได้ยินเสียงอยู่2ตัว เสียงกลางครับผมแล้วมีคาลมด้วย แล้วก็จะมีด้านนู้นครับ ด้านนู้นก็เสียงกลางเหมือนกัน รออยู่ไกลๆขันโต้ไก่สองอยู่นะครับ ขันโต้แต่ไม่ยอมมา น่าจะอยู่กลางหุบเขาครับ อยู่ลึก แล้วแดดมันร้อนเวลาเนี้ยนกมันไม่อยากลงเขาแล้วครับผม เนี่ย มันไม่ลงมาละ เขา กว้างใหญ่ด้วยครับ นี่ครับ เวลานี้แดดร้อน กินยากครับ นกป่าภูเขา ยังมีขันอยู่ครับนกป่า ขันอยู่ทางด้านนู้น นี่ครับ 9:30ส่วนเจ้าฮาร์ดครับโอ้อยู่ทางด้านนู้นเอาเจ้าก้าวใส่ครับด้านนู้นก็มีนกป่าอยู่2 3ตัวได้อยู่เท่าที่ได้ยินเสียงนะครับผม แล้วมีคาลมด้วย ไล่คูกันอยู่กลางหุบเขาครับนู่น เสียงลอยมาแต่ไกลเลย เช้าเช้าน่าจะ work ครับแถวเนี้ยเดี๋ยวไว้มาแก้มือช่วงเช้าเช้าครับ ตอนนี้มัน สายแล้วครับ กินยากแดดร้อนจัดด้วย รอยมีใครทำทางเข้าไปอะไรไม่รู้ครับเนี่ยเดินเข้าไปในกลางหุบเขาเนี่ย มีทางครับ ทางเดินอย่างดีเลย ต้องมีคนเป็น อ๋อนู่นไงครับ นู่นครับทางป่าเข้าไปในหลืบในเขานู่นลึกไปยันนู่นครับ เดี๋ยวไว้มาแก้มือเช้าๆครับ เช้าๆน่าจะ work ครับแถวนี้ครับนกมีหลายตัวด้วยเสียงดีๆทั้งนั้นเลย เดี๋ยวต้องเอาลงแล้วครับผม ครับผมแล้วก็มาถึงช่วงท้ายต้องกลับแล้วครับผมไม้เมื่อกี้น่าเสียดายครับผมแดดมันร้อนแล้วนกป่าเนี่ยขึ้นเขาแล้ว ไม่ยอมลงครับดึงให้ตายยังไงก็ไม่ลงมันเหนื่อยแดดมันร้อนจัดครับผมเดี๋ยวมาสู้มันคอแห้ง โอ้สรุปแล้วทริปนี้2 วัน 1 คืนอาทิตย์นี้นะครับผม นี่ครับเจ้าฮาร์ด ตัวหมายตัวที่เข้าเจ้าสองนะครับวันแรกนะครับผมนี่
คูก้อม
ครูก้อมครับผม1แต้มครับผม
นี่
นี่ครับผมมัน
และมีคานลมด้วยครับตัวนี้
มีคารมครับผม ส่วนนี่ของผมนะครับผม ตัวที่เข้าคู่กับเจ้าคูก้อม อันนี้ก็มีคารมเหมือนกันเรียกคำคูคำนี่ครับผมเดี๋ยวดูหน้าตาครับผม นี่ครับ ไม่รู้ว่ามันหมดแรงหรือมันนิ่งโดยสัญชาตญาณนะครับผมนี่ครับ โอ้โหถือว่าหล่อใช้ได้ครับผม นี่รอซัดมา3 ชั่วโมงครับกว่าจะได้ตัวมา เกือบจะถอดใจออกไก่ไปแล้ว แหม ก็ยังดี
3 ชั่วโมง
3 ชั่วโมงคนหิวข้าวครับ
ตัวนี้ครับ มากกว่า3เพราะ3
อันนี้เข้ามากระโดดเห็นพระเนียดเหยียบปลายคอนปุ๊บยังไง
เนี่ย
ดีดปึ้งเลยครับผมนี่ครับ
ดำด้วยครับ หลุดข้างในครับดำนะครับ
นี่ครับผมทริปนี้คนละแต้มครับผมก็ยังดีครับแต่คนละแต้ม มันหมานกันไป
ก็ยังไม่แห้วครับทริปนี้ก็ยังถือว่าไม่แห้วครับผมก็ยัง ได้ของดีกันทั่วหน้าครับผม
ได้ของดีกันคนละแต้มครับผมแล้วเป็นนกดุนกตัวหมายที่อยู่บริเวณนั้นด้วย
ถ้ามาสายป่าภูเขาอย่างนี้นะครับถ้าได้นกคาลมหรือนกที่ต้องการนะครับถือว่าคุ้มครับ
ใช่
ถือว่าคุ้ม
ถึงจะได้ตัวเดียวก็ถือว่าคุ้มครับผม
ใช่ครับเพราะต่อยากครับบอกเลยช่วงนี้อากาศร้อนแล้วต่อยากนกก็ร้อนด้วยครับไม่ได้สู้เต็มที่นะครับ ก็นี่ครับอย่างที่บอกครับถือว่าคุ้มครับตัวนี้ฟุกด้วย ฟุกแบบเป็นฟูก้อม ไม่ได้ต้องการด้วยครับ
<laughs>
แต่ต้องการตีไข่แตก
นกมันดูครับ2 ตัวเก็บมาบริเวณทั้ง2 ตัวเลยครับผมเดี๋ย
เลยได้ตัวดีไปครับผม
วบริเวณนั้นเดี๋ยว2 ตัวนี้มันหายเดี๋ยวต้องมีตัวใหม่เกิดขึ้นมาครับ เดี๋ยว ไปตามใหม่คราวหน้าครับผมมันต้องมีอีกแน่นอนครับผม
ย้ำนะครับย้ำนะครับอาจารย์ที่ไปตาม2ตัวนี้นะครับไม่ต้องไปตามแล้ว เอามาแล้วครับ
ถ้าดูคลิปนี้อยู่คือ2 ตัวนั้นที่อยู่บริเวณนั้นที่ไปตามกันน่ะหายหมดแล้วนะครับผม นี่ครับผม แล้วแต่จังหวะแล้วแต่ดวงด้วยครับผม เดี๋ยวยังไงคลิปนี้ EP นี้ ผมก็เจ้าฮาร์ดต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมไว้เจอกันใหม่ทริปหน้า EP หน้าครับผมกับการต่อนกสายป่าภูเขาครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ